ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดฟังรายการพุทธภาษิตสกิดใจ ในหัวข้อเรื่องว่า มารศาสนา โดยในแห่งพระพุทธภาษิตที่ว่าวยธรรมาสังขารา อปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา จงทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทดังนี้ ธรรมภาษิตบทนี้เป็นพระดำรัสครั้งสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวคือเมื่อตรัสคำนี้จบก็ดำเนินเข้าสู่พระปรินิพพาน พระดำรัสนี้จึงมีชื่อว่าปัจฉิมวาจา ถ้าอย่างเป็นเราชาวบ้านก็จะเรียกว่าคำสั่งก่อนตาย เป็นคำสั่งเชิงบังคับ ทุกคนจะต้องทำตามถ้าไม่ทำจะเป็นคนอกตัญญู คำสั่งครั้งสุดท้ายนี้มีความหมายว่า ให้คนหันมาพิจารณาตัวเอง เพื่อให้เห็นถึงความเป็นอยู่ในขณะนี้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ไหมว่าร่างกายสังขารของเรามาถึงจุดตรงนี้แล้ว จะมานั่งรอตายโดยไม่ทำอะไรเลยจะดีหรือ เมื่อคิดแล้วก็จะได้เกิดความไม่ประมาทรีบทำงาน มีการทำวัดสวดมนต์ทำบุญกุศลต่างๆเป็นต้นต่อไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงทราบว่า ต่อไปในกาลข้างหน้า ศาสนาของพระองค์จะต้องมีอันเสื่อมสูญลง ด้วยสาเหตุคือความประมาท จึงทรงพระดำรัสอย่างสั้นที่สุดและกินใจความได้หมดสิ้น ถ้าจะย่อให้สั้นเพื่อความจำง่ายก็จะได้ความว่า อย่าประมาท ประมาท แปลว่าเมาทั่ว คนทั่วไปจะรู้กันเพียงว่าเมาเหล้า ที่แท้จริงยังมีอีกหลายเมา เช่นเมารักเมาโลภเมาโกรธ เมายศเมาพนันเมายาบ้าเมากัญชาเป็นต้น และยังมีอีกหลายเมา พวกเมาทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละคือตัวที่ทำลายพระพุทธศาสนา คือศาสนาเสื่อมเพราะเมานั่นเอง ในยุคปัจจุบันนี้ มีเมาระบาดเพิ่มมาอีกหลายเมา ล้วนแต่ทำลายชาติศาสนาอย่างมหาศาล เช่นเมารัก ทำให้เกิดโรคเอดส์ เมายาบ้าทำให้เสียคุณภาพของความเป็นคนดังนี้เป็นต้น ศาสนาอยู่ได้เพราะคนมีสติ ส่วนคนเมานั้นขาดสติ ศาสนาจึงอยู่กับคนเมาดำเนินเข้าสู่พระปรินิพพาน พระดำรัสนี้จึงมีชื่อว่าปัจฉิม ศาสนาอยู่ได้เพราะคนมีสติ ส่วนคนเมานั้นขาดสติ ศาสนาจึงอยู่กับคนเมาไม่ได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสปัจฉิมวาจาก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ช่วยกันกำจัดมารศาสนา คือความประมาท ให้ลดน้อยถอยลง เพื่อความสุขความเจริญต่อไป ดังนี้ขอเจริญพร